ครับผมก็นะครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องเลข Apple นะครับเป็นไงกันบ้างนะครับหลังจากที่เรานะครับ มีเป็นไงบ้างนะครับก่อนอื่นผมเนี่ยนะครับก็ต้องขอแสดงความดีใจนะครับผมกับสมาชิกที่แอดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ แอดเข้ามาทาง @ap456 วันนี้นะครับใครที่แอดเข้ามาก็อย่างน้อยๆนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะดีใจก็คือหวยลาวนะครับผมวันนี้ก็ เข้านะครับในส่วนของ7557นะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมวันนี้ใครที่แอดเข้ามานะครับเห็นไหมครับ หวยลาววันนี้นะครับก็เข้า75นะครับวันนี้เห็นไหมครับ ก็สิ่งที่ผมบอกก็คือ1สมาชิกที่อยากจะได้แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับทาง @ap นะครับ456นะครับอย่าลืมนะครับเราจะมีแอดนำหน้านะครับทุกคนเนาะเห็นไหมครับแอดเข้ามาก็ได้รับหวยเราวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว7557อย่างน้อยก็ถือว่าผ่านนะครับแบบนี้แบบฟรีๆกันไปเลยนะครับเอาละฝากไปด้วยนะครับเพราะว่าผมจะไล่ตอบทุกคนนะครับ วันนี้เข้าสู่ในส่วนของช่องในแอปเปิลนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทำการวิเคราะห์เลยก็จัดได้มาเป็นคัดสรรให้กับสมาชิกนะครับคิดว่าหวยสูตรนี้เป็นหวยสูตรที่มีโอกาสนะครับที่จะมาและก็เป็นการเทียบสูตรให้นะครับได้ดูให้สมาชิกไปดูตัวอย่างเลยนะครับอย่างเช่น งวดที่1นะครับ Apple ใช้หลัก10โดยการใช้หลักหน่วยบนนะครับก็คือ4นะครับบวกกับหลัก10หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ4บวก5เป็น9 9บวก4 13จากนั้นเนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้มาคือลบ1เนาะ ก็จะเหลือ2ทีนี้ส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับก็ตามหมู่ปากกาสีแดงกันได้เลยนะครับทุกคน อย่างเช่น9บวก9 18นะครับ18บวก8เท่ากับ26เนาะเราก็ใส่ตำแหน่งของตัวเลขก็คือหลักหน่วยนั่นเองแล้วก็เพิ่มไป1แต้มนะครับตัวหลักหน่วย เราจับคู่ได้3 6 3 7แล้วก็2 6กับ2 7ผลที่ได้นะครับ ในงวดถัดมานะครับออก5 6 3นะครับ อันนี้ก็จะเข้าเป็นงวดที่1คือเลขบนนะครับต่อมานะครับคำนวณต่อกันได้เลยนะครับกับชุดต่อไปก็จะเป็น5 6นะครับ5 6 3นะครับกับชุด2ตัวล่างของเราก็คือเลข3 2 นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีคำนวณก็ให้ทำตามที่เปิ้ลบอกได้เลยนะครับ3บวก3บวก2นะครับก็คือ3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยนะครับใส่เลข8ไปเลยนะครับลบ1เหลือ7นะครับทีนี้ตำแหน่งของตัวหลักหน่วยนะครับ6บวก6เป็น12นะครับ12บวก4นะครับก็เป็น16นะครับ4บวก2เป็น6นะครับก็ใส่เลข6ไปเลยครับ แล้วให้เพื่อนเนี่ยนะครับเพิ่มไป1แต้มคือเลข7นะครับเห็นไหมครับทีนี้ก็จับคู่ได้เลยนะครับที่86นะครับและ87มานี้นะครับเลยก็76กับ77นั่นเองนะครับเราก็จะได้ทั้งหมด4ชุดตรงนะทีนี้นะครับในงวดที่2ของเรานะครับในงวดถัดมาออกอะไรเอ่ยออก6 8 7นะครับ6 8 7เรามีเข้าไหมมีนะครับก็ถือว่าครับ เป็นตัวเลข6 8 7นะครับโอ้ย3ตัวเลยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับก็จะได้ที่6 8 7นั่นเองนะครับ เอาละ2งวดติดแล้วนะครับไปดูงวดที่3นะครับก็คือ6 8 7ของเรานี่เองนะครับ6 8 7กับชุด2ตัวล่างนะครับก็จะเป็น3 6นะครับเอาละครับ ไปดูพร้อมกันได้เลยนะครับกับชุดที่3งวดที่3นะครับ7บวก3บวก6นะครับเป็น16นะครับก็ให้เพื่อนใส่เลข6ไปเลยนะครับลบ1นะครับก็เหลือ5เห็นไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว หลักหน่วยก็คือ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก2นะครับก็เป็น18นะครับแล้วก็บวก1เป็น9เอาละครับทีนี้ก็ให้จับคู่ได้เลยนะครับที่68 69นะครับ58กับ59นะครับเอาละครับ ทีนี้ก็จับได้นะครับในงวดถัดมาออก227กับ85นะครับ เราก็มีเข้าอีกเหมือนเดิมนะครับที่ตำแหน่งของตัวเลขนะครับออก85ก็ถือว่าเข้านะครับในตำแหน่งของเลขล่างทีนี้เห็นไหมครับ สรุปแล้วสูตรนี้นะครับก็เดินมาแล้วทั้งหมด3งวดฉะนั้นนะครับงวดวันที่2พคนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกนะครับเป็นหวยสูตรชุดที่1นะครับไปดูครับ2 2 7นะครับแล้วก็ 8 5นะครับไปดูกันนะครับ จะถูกอกถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับกับชุดที่1เนาะ7บวก8บวก5นะครับเท่ากับ20นะครับเราก็ใส่เลข0นะครับแล้วก็เลข9นะครับต่อไปนะครับเป็นของหลักหน่วยนั่นเองนะครับก็คือ2 2เป็น4นะครับ4บวก0นะครับผมได้4เราก็ใส่เลข4ไปเลยครับ เลข9บวก1เป็น5นะครับทีนี้นะครับจับชุดได้0 4นะครับ0 5นะครับแล้วก็94กับ95นะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะได้ตัวเลข4ชุดเนาะนี่คือหวยตัวที่ Apple คัดมานะครับเป็นหวยชุดที่1นะครับกับ Apple นะครับเอาล่ะ ชุดที่1ผ่านไปนะครับเดี๋ยว Apple จะมีส่วนของตัวเลขเนี่ยทำการคัดมาให้เป็นหวยสูตรชุดที่2นะครับ ชุดที่2เราอยู่ไหนเอ่ย อ่ะทีนี้มาแล้วครับชุดที่1ผ่านไปชุดที่2ทีนี้เป็นการคำนวณอีก1ชุดนะครับ ชุดที่2ของเรานะครับอย่างเช่นงวดแรกเนี่ยครับคำนวณออกมาได้63นะครับก็ออก8 6 3นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับไปดูชุดที่2นะครับ6บวก6 12นะครับ12บวก4นะครับเป็น16เนาะเราใส่เลข6เลยครับ บวก1นะครับเป็น7ทีนี้นะครับก็ไปดูในส่วนของ หลักหน่วยนะครับ6บวก3นะครับเป็น9ลบ1นะครับเหลือ8เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะได้ที่6 9นะครับ6 8 7 9แล้วก็7 8นะครับชุดนี้ได้4ชุดเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกก็คือ6 8 7นะครับเอาละครับ6 8 7ชุดนี้ก็จะเดินมาเป็นงวดที่2แล้วนะครับอันนี้ก็จะเข้า3ตัวตรงเลยเหมือนกันนะครับ เป็นงวดที่2ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงวดที่3นะครับสูตรนี้8บวก8 16เหมือนกันนะครับ16บวก2นะครับ16บวก2ก็เป็น18ให้เราใส่เลข8แล้วก็นะครับ8บวก1เป็น9นะครับ ทีนี้นะครับ ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับใช้ตัวนี้เลย เห็นไหมครับ8บวก7เป็น15นะครับ แล้วก็ลบ1นะครับเหลือ4เห็นไหมครับทีนี้ก็จะได้นะครับ8 5 8 4นะครับ 95 กับ 94 นะครับเราก็จะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นหวย4ชุดตรงนะครับเราก็จะได้ตำแหน่งของตัวเลขแน่นอนนะครับ85นะครับตรงๆเลยไม่ต้องกลับเลยนะครับชุดนี้ เอาละครับนี่ก็ผ่านไปแล้ว3งวดติดนะครับกับหวยคัดมาเป็นชุดที่2ฉะนั้น2พคนี้นะครับหวยคัดชุดนี้จะถูกอกถูกใจหรือไม่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ2 2เป็น4นะครับ4บวก0นะครับได้4เราก็ใส่เลข4เลยครับและหลังจากนั้นมาก็ให้บวก1เป็นเลข5นะครับเอาละครับทีนี้ก็ไปดูนะครับ หลักหน่วยของเรา นะครับก็คือ2นะครับบวก7เป็น9นะครับแล้วก็9ลบ1นะครับเหลือ8เอาละครับทีนี้เราก็จะได้ที่49นะครับ48นะครับและ59กับ58นะครับ นี่คือหวยคัดชุดที่2แน่นอนนะครับต้องมีตัวชนนะครับต้องมีตัวชนแน่นอนเดี๋ยวเปิ้ลวัดให้เทียบให้นะครับ เอาล่ะนี่คือหวยคัดชุดที่2อันนี้หวยคัดชุดที่1นะครับ หวยคัดชุดที่1กับชุดที่2เราจะเห็นได้เลยนะครับหวยชนแล้วฉะนั้นไปดูหวยคัดชุดที่3นะครับทีนี้เห็นไหมครับ ชุดที่3ของเรานะครับวันนี้ก็ไปดูกันได้เลยอย่างงวดที่1เข้า32ออก32ล่างนะครับเห็นไหมครับ ล่างนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยคัดตัวนี้นะครับเป็นชุดที่2งวดที่2นะครับ4บวก3นะครับเป็น2 2เป็น4 4บวก3เป็น7นะครับ บวก1นะครับเป็น8เห็นไหมครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยที่นี้6บวก2คงที่นะครับเป็น8บวก1นะครับเป็น9ชุดนี้นะครับก็จะได้ตัวเลขที่78 79 88และก็89นะครับเอาละครับในงวดถัดมานะครับออก687กับ36นะครับ687มีนะครับเห็นไหมครับเราก็จะได้ชุดนี้ นะครับ เป็นงวดที่2เห็นไหมครับเอาละครับ687เราก็ดูต่อเลยนะครับ กับชุด2ตัวล่างของเราก็คือเลข36นั่นเองนะครับก็ถือว่าสูตรนี้นะครับใช้งานได้เหมือนกันเห็นไหมครับ 2บวก3นะครับผมเป็น5บวก1เป็น6เห็นไหมครับแล้วก็หลักหน่วยของเราก็คือ3บวก3เป็น6 6บวก2คงที่เป็น8แล้วก็9นะครับเอาละ จับชุดนะครับผม58 59นะครับและ68กับ69นะครับเอาละครับเราก็เข้าอีกแล้วนะครับตรงๆเลยนะครับ5885มาอีกแล้วนะครับเป็นงวด เป็นสูตรงวดนี้ก็เดินมา3งวดติดเหมือนกันเห็นไหมครับใช้ย่อยเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ2พฤษภาคมมาลุ้นพร้อมกันว่าจะชนกับชุด1กับชุด2หรือไม่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว Apple พาไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ227นะครับกับเลข85นะครับ ก่อนอื่นกับผมก็ต้องขอกำลังใจด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามหรือก็ นะครับเทียบดูข้อมูลกันกับ Apple ไปแบบนี้นะครับทุกงวดกันได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กันได้เลยนะครับ5บวก5เป็น10นะครับ10บวก3เป็น13ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับใส่เลข3กันไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มไป1แต้มเป็นเลข4เอาละต่อไปก็จะเป็นตำแหน่งของหลัก หน่วยนั่นเองนะครับ8บวก8เป็น16นะครับแล้วก็บวก2คงที่ นะครับ8บวก8เป็น16นะครับ16บวก2เป็น18แล้วก็9เอาละครับก็ต้องมีชนอีกแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเราได้ที่38 39นะครับและ48กับ49นะครับนี่คือชุดที่3จบไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะเรียบเรียงให้ทั้งหมดเนี่ยนะ3สูตรนะครับนั่นก็คือ สูตรที่3สูตรที่2และก็สูตรที่1นะครับเอาละครับฉะนั้นนะครับทุกท่านไปดูสูตรที่3ก่อนนะ ดูตามชุดมันเลยนะครับ สูตรที่3ของเราได้ตามนี้ทีนี้ Apple พาไปดูสูตรที่2นะครับไปดูสูตรที่2กันเลยเห็นไหมครับ สูตรที่2ของเราเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลข49มีไหมเอ่ยมีนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นไปแล้วนะครับ49วงกลมไว้นะครับ49กับ49นะครับ48นี่ไงครับเราก็จะได้ที่48กับ48นะครับเอาละครับเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่า48 49ชนกันแบบเห็นๆเลยนะครับต่อไป ไปดูสูตรที่ 1 ทีนี้นะครับ สูตรที่ 1 ของเรานะครับได้ 94 95 มีไหมเอ่ย นี่ไงครับ มีนะครับก็แสดงว่า 94 นะครับแน่นอนเลยชนกันทั้งหมดเนี่ย1สูตร2สูตร3สูตรเลยทุกท่านนะครับ1สูตร2สูตร3สูตร3สูตรคือ49เล็กก็59นะครับ59นะครับเอาละทั้งหมดเห็นแล้วนะครับหวยที่แอปเปิลนำมาให้วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะเลข3สูตรชนหนักๆเลยก็คือ49นะครับผมเลขก็48จากนั้นมาก็จะเป็นเลข59นะครับเอาละครับสรุปแล้วให้ทุกคนที่ชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็แบ่งปันเพื่อนๆกันไปโดยที่เลขชนกัน3ตัวหนักๆที่48 49และ59นั่นเองนะครับเอาละครับ Apple ต้องลาไปแล้วนะครับกับหวยเด็ดเลขเด็ด Apple ฝากกดไลค์กดติดตามถ้าเกิดว่าอยากได้หวยลาวหรือหวยไทยก่อนสรุปนะครับวันนี้เดี๋ยวจะส่งล่างให้แล้วอย่าลืมแอดเข้ามาได้ทางที่นี่นะครับที่เดียวนะครับที่ผมจะไล่ตอบให้แบบจะๆก็คือ @ap456 เราคำว่าแอดก็คือแอดไลน์เข้ามาสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ